ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านในขณะนี้ผมอยู่กับท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองสิงห์บุรีวันนี้การจัดงานเป็นไงบ้างครับ
ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีครับ แต่ก็ถ้ามีอะไรที่ยังขลุกขลักบ้างก็ขอประทานโทษ ชาวที่มาผู้มีเกียรติท่านที่มาชมเรือครับ
ในโอกาสต่อไปมีการจัดการแข่งขันเรือเนี่ยมีโปรโมชั่นใหม่ๆหรือมีเรือ ฝีมือดีๆมาอีกหรือเปล่าครับในจังหวัดสิงห์บุรี
โอกาสต่อไปครับโดยเฉพาะปีหน้าฮะเราก็ได้ประสานงานกับทุกภาคส่วนของจังหวัดแล้วฮะปีหน้าคงจะจัดให้ยิ่งใหญ่กว่านี้ อาจจะมีการถ่ายทอด และอาจจะมีการประชาสัมพันธ์ที่มากกว่านี้นะฮะก็ขออนุญาต เชิญแขกผู้มีเกียรติแล้วก็เชิญประชาชนที่รับทราบข้อมูลนะครับโอกาสหน้าเดี๋ยวเราจะประสานที่แต่รับรองว่าใหญ่แล้วก็เรือจะมากขึ้นแน่นอนครับ
ในเวลาที่มีการแข่งเรือทุกครั้งเนี่ยเทศบาลเมืองสิงห์จะมีการ มีรถติดมากชาวบ้านร้องมาว่าให้ทางเทศบาลเมืองสิงห์ร่วมกับตำรวจช่วยดูแลการจราจรเรื่องการจัดรถสักนิดและปัญหาที่พบก็คือ ในขณะนี้ที่ตั้งแต่มีงานมามี โจรขโมยเข้ามาลักลอบทรัพย์สินและทำลายข้าวของและลักของในรถยังฝากให้ตำรวจช่วยดูแลให้นิดนึง
ก็เรื่องนี้ครับเราก็ต้องยอมรับเรากำลังแก้ไขปัญหานี้อยู่นะครับผมต้องเข้าใจท่านผมเองผมก็เพิ่งรับตำแหน่งโดย 5 เดือนนะครับก็เพิ่งเป็นสมัยแรกนะครับตอนนี้เราก็ได้ประสานงานกับ สถานีตำรวจนะครับกองบังคับการสถานีตำรวจภูธรเมืองสิงห์บุรีก็ได้กำชับการหารือร่วมกันนะฮะจะ มีกำลังตำรวจนะฮะดูแลสถานที่ต่างๆนะครับเป็นตามจุดนะครับนะฮะก็จะดูแลให้ดีที่สุดครับนะฮะแล้วโอกาสหน้าก็จะทำให้ดีที่สุดมากกว่านี้ครับในเรื่องความปลอดภัยครับ
แล้วสุดท้ายอยากจะขอกำลังใจอะไรจากพี่น้องชาวสิงห์บุรีและพี่น้องใกล้เคียงและ ข้าราชการที่อยู่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้
ก็อยากจะขอบคุณฮะขอบคุณทุกภาคส่วนที่ร่วมมาจัดงานวันนี้แล้วก็อยากจะเรียนเชิญแล้วก็เรียนชวนครับชาวจังหวัดสิงห์บุรีในเขตเทศบาลแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงฮะอยาก จะให้มาเป็นกำลังใจให้ชาวจังหวัดสิงห์บุรีครับแล้วก็อยากจะให้เป็นกำลังใจที่สำคัญครับอยากจะให้เป็นกำลังใจกับ พ่อแม่พี่น้องที่เกิดอุทกภัยปีที่แล้วด้วยครับนะฮะเป็นกำลังใจกันครับนะฮะมาร่วมเชียร์ร่วม แข่งขันเรือยาวครับขอบคุณครับ
ครับได้เป็นเสียงท่านนายกเทศบาลเมืองสิงห์บุรีขอกำลังใจขอแรงใจจากพี่น้อง ชาวจังหวัดสิงห์บุรีและพี่น้องใกล้เคียงนะครับ